เบิ่งเห็ดกอโมนี่จ้ะสามพุ่น อยู่พุ่นก็แม่นจ้ะ พุ่นก็แม่นอีก โอ้ยแต่ดอกกำลังพอดีเนาะดอกสิบดอกจ้ะโฮม
พอแน่อยู่นะไม่หน่อยเนาะ
ปาด โฮมนี่อยู่นี่สามไม่น่าตะกองเนาะ
แม่นครับผม
ได้แต่จังสิเบิ่งเด้เนาะตะกอง
แม่นครับ อะไร
ปาดงาม ขาขาวตัวเลย ขาลายจ้ากำลังเห็น ผึ้งดำปาด ผึ้งดำ สวัสดีจ้าสวัสดี
สวัสดีครับ
เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปสองเมียน้อยอีสานบ้านนาจ้า วันนี้เมียน้อยกะพาเขาปลาหาเห็ดเนาะตะกองเนาะ
แม่นครับผม
มาพบกันในวันที่หกสิงหาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้ะเขาไม้ปลาได้ตะกองมื้อนี้
ป่าบ้านหนองจองครับผมตำบลไหคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลครับผม
จ้าเขาปลาบ้านน้องจองคือกันเนาะตะกองเนาะ
แม่นครับผม
ก็ไปลุ้นกันเบิ่งว่าเฮาสิมานบ่จ้ะเมื่อวานกะบ่ได้ เขาปลาเนาะตะกองเนาะ
แม่นครับผม
จ้าไปลุ้นไปรับชมกันจ้ะว่าเฮาสิมาน <coughs> มาหน่อยมาหลายส่ำใดจ้ะพี่น้องไปกันเลยจ้า
กันเลยครับผม
แดกแหกมันเนาะตะกอง
แม่นครับผม
เป็นเห็ดนาแหลจ้ะลุ้นเบิ่งมื้อนี้แม่หน่อยสิพอเห็ดปวกบ่ แดงนะจ้าอู้ดอกงามแฮะ อู้
แหนาเนาะ
แดงลัง แม่นจ้ะแดงลังสับมันน่ะ
แม่นบ่
เขามาปลาคือมือแต่ตะกล้อง
เอาอีกแล้วเนาะ
อย่าเด้อ นาแหลจ้ะปาด
ยังไงกันไม่ได้เนาะ
ได้จ้า
ดอกยังแข็งเลยครับผม
ทาน ทานจ้า ผึ้งดำปาด
ดอกหนึ่งเนาะ
ดอกงามแฮะ ผึ้งดำอีกจ้า หน้าเล่
เก็บสะสมไปเรื่อยๆครับผม
จ้า แต่ดอกงามๆอยู่เนาะแดงหน้าก็ได้
แต่ว่าออกห่างๆมันไม่หน่อยเนาะ
จ้า กอแดง
เข้าไม้ผมเฮ็ดก่อนแล้วเนาะไม่หน่อยเนาะ
กอสม อยู่นี่สามไม่น่าตะกองเนาะ
แม่นครับผม
เห็ดกอแดงจะนำเห็ดปวกบ่เห็นพุ่นก็แม่นตะกอง
เราหาบ่เห็นเราก็เราหาเห็ดก่อนเนาะ
จ้าโอ้ย ฮะแม่นเพิ่นใหญ่กว่านี้เนาะ
แม่นครับผม
สีดอกเหลืองๆจ้ะดอกบัวแดง
พอแน่อยู่นะไม่หน่อยเนาะ
ปาด โฮมนี่สีแดงพุ่นตะก้องพุ่นพุ่นพุ่น
ไว้นี่พอเห็ดกอแดงครับพี่น้อง แต่ว่าจูมบ่ใหญ่นะไม่หน่อยเนาะ
จ้า ดอกน้อยๆคือจิ๋วแต่ตะกล้องจิ๋วก็เอาเนาะ
อืม แม่นครับผม
ก่อแดงจ้ะอุ้ยขาเพิ่นจำบอกคือขึ้นง่ายแท้ปวกเจาะก่อแดงจ้ะ
อืมขาถือปวกเจาะ ดอกนึง
ใช่ ไปดักโอ้ยโอ้ยหน่อยเนาะ
อืมครับผม
มื้อนี้เฮ็ดคือหายากแต่ตะก้อง
ห่างๆเลยนะพี่หน่อยเนาะ
แม่นจ้ะ น่าแลได้นี่ พอได้
อยากอยากออกสีชมพูนะไม่แน่นะตัวนี้นะ
แม่นจ้ะพอได้แกงเนาะตะก้องเนาะ
แม่นครับผม
เป็นขาวดินเลยจ้ะ
แม่นครับผม
อืมนี่น้อยจ้ะ อีกดอกหนึ่ง ออกติดกับอันนี้เพิ่นเลย ขอแดง ตัวนี้ดอกใหญ่ขึ้นมาแน่เนาะตะก้อง
แม่นครับผม
งามแฮงจ้ะ อุ้ยอยากได้แต่จังสีเด้จ้ะ
งามครับพี่น้อง
งามแฮง มองละดอกสองดอกแต่พี่เนาะ เห็ดขาวเห็ดแดงก็เอาเนาะตะกองเนาะ
แม่นครับผม
หายากจ้ะพี่ตะกอง เห็ดถิ่นช่วงจ้ะ ออกหกแห้งจ้ะหน้าเละ
สีชมพูครับพี่น้องตัวนี้
หน้าเละสีชมพู ขาดู ตูมเพิ่นจ้ะหน้าเละ อืมจ้ะพี่น้อง หายากอยู่เนาะตะกองเนาะเห็ด
แม่นครับผม
ที่ผลตะกองดอกหนึ่ง โอ้ยเพิ่นน้องเพิ่นเคลียร์ขนาดเนาะ
แม่นครับผม
ตรงนี้ มองเคยได้ก็ได้ตลอดเนาะตะกองเนาะ ตั้งแต่โฮมหนึ่งก็ออกแต่หมองเก่าหมองเดียวจ้ะ
แม่นครับ
อืมเฮ้ยขา เป็นตาหักจ้ะ อืม
ครับถือหัวพี่น้อง
ก็ ก็หล่นเกือบถึงหัวตะกอง ผึ่งหอมเนาะตะกอง
แม่นครับผม
คือเห็นดอกเดียวเนาะ ก็เป็นสีเหลืองเนาะแต่ก่อนเนาะ
แม่นครับผม
ดอกหนึ่ง เป็นดอก เอาละคำคำละดอกจ้ะพี่น้อง เอาเพิ่นอยู่ขาเพิ่นสั่น ได้อยู่ในดินจ้ะ โอ้ดอก เฮ้ยคือหน่อยอะไรตะกอกดอก
หน่อยแห้งครับ กำลังขึ้นใหม่ครับผม
เพิ่นเหยียบมาตะกองเนาะดอกนี่โอ้แต่เสียดายจ้ะ
แม่นครับผมดอกนี้ ดอกงามอยู่เด่น
เอาเอา คุณบ่ดอกงาม
อีกดอกหนึ่งครับพี่น้อง นี่บาน
มาหน่อย
แม่นครับผม
โอ้ สีหัวสัก เมื่อวาน บ่ได้มาเนาะ
ว่ามื้อนี้พี่น้องเพิ่นมาเคลียร์
สอง
ดอกติดกันเลยพี่น้อง
งามแฮะ เมื่อกี้นะเพิ่นค่ะ ติดเครือใหม่จ้ะหากใหม่ ดอกงามงาม บุ้ยขาตะกล่อง
ขาสั่นๆ
จน จนอันนี้ บ่เฮ็ดกอโมนี่จ้ะสามพุ่น อยู่พุ่นก็แม่นจ้ะ พุ่นก็แม่นอีก อืมหงนี่สิบ สิบดอกเนาะตะกล่อง
แม่นครับผม
นี่ ยังหลงเหลือไว้ให้แมวน้อยอยู่ เอ๊ะ ป๊าด กำลังงามเลยแต่ละดอก คุณคุณอีกสี่ห้า คูยแพ็คคูคืองามแท้คุณน่ะ
ดอกติดกันเลยพี่น้อง
ติดกันจ้ะพี่แต่ว่า โอ้ยแต่ดอกกำลังพอดีเนาะ ดอกหนึ่งทางคุณ ตูมใหญ่มาก น่ะโอ้ย หมู่เดียวสิบดอกจ้ะโฮม อะไรจ้ะเปิงเคืองเลยเนาะโอ้ยค่ะ
ดอกใหญ่ครับพี่น้อง
ดอกใหญ่แฮะ หาด ดอกนี้ได้บ่ ยังแข็งอยู่จ้ะ พี่ดอกนึง ดอกนี่เพิ่นเป็นเฮ็ดนาแหละ <laughs> ออกน้ำกัน
แม่นครับผม
เอ้า ดอกงามแฮงเนาะ
แม่นครับผม
ข้าวแป้ง นี่ เขาแปลงจ้ะ ใกล้ๆกัน ดอกนั้นได้บ่น่ะ ได้หน่อยแห้งบ่ ผึ่งไข่มุ้ย
ดอกหนึ่งครับพี่น้อง
ดอกหนึ่งถึกเจาะขา
เจอจอขา
โอ้ งามเลย แดงแป๊ดเลย ได้แต่จังสิเบิ่งเด้เราตะเกาะ
แม่นครับผม
ปลาน้องจองปีนี้เฮ็ดนาแลอึดจ้ะบ่คือสุปี แดงบาง ไปแกง ข้าวแป้ง เออ มีแต่ปวกเนาะ
เป็นจั่งใดน้อมื้อนี้พี่น้อง เห็ดคือหายากแท้
พอได้แกงก็เอาเนาะ
แม่นครับผม
แดง หนาจ้า โอ้ยหมดเถอะ
อีกดอกหนึ่ง
ได้บ่โอ้ดอกงามเลย
ได้ครับผม
นาแลทิมพูนะตะกองเนาะ
แม่นครับผม
ลงเหลือเพิ่น
แม่นครับผม
ดอกงามอยู่จ้ะ สะสมเนาะตะกอง <laughs> ใส่ข้าวว่าสะสมหมองละดอกสองดอกจะเฮ็ดบ่ออกเป็นหมู่
แม่นครับผม
นี่จ้า นี่เฮ็ดหยังตะกอง นี่น้อยแนว นี่พี่ นาแลหรือเปล่า นาแลอีดีจ้ะ
ดอกจูมเพิ่น
จ้า แดงหลังช้ำ อืม งามแหงจ้ะ ปาดขายาวลงสวง
หมด
หาเล่มแดงหลังสับเนาะตะกองเนาะ
แม่นครับผม
พอได้เล่มจะไปทางอื่นก็บ่เห็น นั่น ตูมก็ยังมีอยู่เนาะตะเกาะ
แม่นครับผม
หน้าแหล่จ้า แดงหลังซ้ำคนดอกหนึงตะเกาะแม่นบ่แม่นแบบตรงๆชึบ อ้าว
แม่นครับ
แม่นจ้า อยู่ทุกห้องตูมเพิ่น ว่าแม่นเฮ็ดกอ
เห็นไหมครับพี่น้อง แต่กล่องย่างแยกกับพี่หน่อยได้เด้อครับผม ให้เพิ่นไปหาถึงๆครับผม อีกสองครับพี่น้อง สองจุ่มครับผม จุ่มนี้หน่อยครับ นี่ครับผม
อุ้ยงามมาก ดอกมันเนี่ยไป เฮ็ดหยังตะ
เห็ดแดงนั่งต่ำ
เดียวกันเนาะ
แม่ครับผม
อุ้ย ใครตัวคนบ่เหยียบตะเกาะสีแบบกลมกลืนแฮะ
แม่ครับผม
เอาไว้กับบ่เหลือเนาะตากล้องเนาะ
แม่นครับผม
ก็ต้องเอา
มีน้อยๆทั้งใส่พี่น้อง
งามแฮง โอ้ย ฮะก็คือกันนั่นล่ะ เกิดอยู่ในหมอดเนาะตากล้องเนาะแม่นบ่แม่นหมอดอยู่บ่ตากล้อง
แม่นครับผม แม่น
เป็นดอกนึงแม่นไปแล้ว มองมาเห็น ได้ล่ะ
โอนเลยเกิดมองเดียวกันเลยครับ
คนละฝั่งเนาะ
แม่นครับผม
คนละฝั่งต้นไม้จ้ะ โอ้ยยังหลงเหลืออยู่จ้าดอกงามๆเนาะ
แม่นครับผม
ดอกละคำคำละดอก เลาะใจเย็นๆก็พอได้เก็บอยู่เนาะตากล้องเนาะ
แม่นครับผม
หาไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้องบ่ฟ้าว กำลังโผล่ โอ้นะขาสั่นๆเนาะ
แม่นครับผม
แต่แต่จังสิเบิ่งได้แดงนะก็ได้ นั่นลมสามจ้ะ
อืม
แต่ก็ ว้ายเอาบ่ได้
นั่นแหละ
หน้าแหล่พี่ตะกล้องตัวนี้เป็นแดงล้างสับ
ออกไกลๆกันเลยนะ
จ้ะ หน้าแหล่กับแดงล้างสับ เอาพูนดอกหนึงแม่นอยู่บ่ กายมาหยังเนาะ ใครอยู่บ่ซับ บ่เอาเสียมซับ โอ้ยคนน่ะ งามเลยจ้ะ งามจ้าเอ้ยฟาดขา ฟาด อืม ดอกงามๆนี่ดอกเดียว ขาลายจ้ากำลังเห็น ดอกยังงามๆอยู่ น่าแหละงามแฮงเนาะตะเกาะ
แม่นครับผม
พี่ อืม ขาเพิ่นปาด
ไม้ไกลทางออกมาแล้วนะครับพี่น้อง
พี่ อืม โอ้ยเดี๋ยวได้แต่จังสิเด้ นั่นล่ะจังสิเด้อเกาะ แต่ดอกงามๆข้างตาเพิ่นเป็นเห็ดเผิง ขาลายตะเกาะโอ้ผ่านมาบ่ได้เบิ่งเนาะ
แม่นครับผม
บ่คิดว่าเพิ่นสิออกจ้ะเพิ่นมาเห็นอยู่ไม้นี่ กำลังเลยจ้ะพี่ ปาด สามดอกคนเดียวตะก็ ดอกหนึ่ง
ดอกหน่อยครับผมดอกจุ่มเพิ่น
จ้ะ กำลังงามเลยเนาะป๊าดขาปะนะ
แม่นครับผม
หลังสามกับนาแลนี่ออกคู่กัน สามจ้า มาพอนาแลทางเสียวเมื่อเนาะ พี่การเพิ่นออกลายจากเพิ่นตะกองทางเพิ่น
แม่นครับผม
โอ้เผาทิม แต่ดอกงามๆอยู่ตัว นาแลก็ได้
เพิ่งคาเตียครับพี่น้อง
พี่ตะกอง โอ้พุ่นนี่พุ่นนี่พี่พี่ พี่พี่พี่แล้วก็ โอ้ แล้วเป็นมูหน่อยอยู่นี่
แม่นครับผม
ปาดขาจ้าพี่ ก็แต่สิบ่เหลือเพิ่น เนี่ยแต่ดอกใหญ่ๆเลย ขาขาวตัวเลย เอ้ยงามแหงตะกล้องพี่พี่ แม่นแม่พี่
ออกเป็นหมู่อยู่เด้อพี่น้องอยู่นี่
จ้า พอเป็นมูแล้วพี่ตะกล้อง พี่
บ่มาเบิ่งที่บ้านเฒ่าทิ่มพี่น้อง
จ้ะ ใครอยู่มื้อนี้คือพอได้ ลงมาเบิ่งทางนี่เอ้ยมีแต่ขายาวๆจ้า น่ะ โอ้ยตัวนี้เน่า พี่ พี่ตะกล้องดอง ติดกับต้นไม้ อุ้ยแต่ก่อนจานนะพี่น้องมากเลย พี่
แม่นหมดพี่น้อง
แม่นเบิดเลย กะแม่น พูน พูน แต่ก่อน บ่ได้อยู่ได้นี่ เห็นบ่เหลือ มันแข็งงามอยู่ โอ้ยเปื่อยจ้ะ พี่พี่ ฝนถือเพิ่นหลายเพิ่นก็อยากเปื่อยไปเนาะ
แม่นครับผม
เฮ็ดนาแลออกแล้วเฮ็ดอิหยังเนาะสิออกต่อว้ายเปื่อยพี่ตะกล้องพุ่นพุ่นพุ่นยับเข้าไป ยับเข้ามา นี่เด้งามนะ พี่ พุ่นดอกนึงจ้ะ มันสิออกไปจังไดเนาะ แต่ว่าก็สิเห็นง่ายอยู่ดอกเพราะว่าเพิ่นดอกใหญ่จ้ะ กำลังงามเลยนี่ ป๊าดคืองามถ้าได้แต่ซ้ำนี่ พุ่น ติดต้นไม้พุ่นตะเกาะ นี่โอ้สอง ป๊าดงามแฮงเนาะตะเกาะ
แม่นครับผม
ตูมเพิ่นจ้ะ
ตูมหนึ่งครับพี่น้อง
แหมสามพุ่นแหม พี่ ปลา อุ้ยดอกแข็งดีแห้งป๊าด อ่อนขา เห็ดหาด นี่ดอกนี้ตูมงามงาม นี่จ้านาแลก็คนละแบบเนาะตะเกาะ
แม่นครับผม
มีหลายแบบเด้อจ้ะนาแลก็ นาแลสีชมพูก็มีนาแลแบบดอก
สีเขียวๆครับผม
แข็งๆเขียวๆเนาะ ยังล้างซ้ำจ้ะ กอแดงก็ยังเหลืออยู่ตะก้อง พี่
สองดอกครับพี่น้อง
ยังเหลือยังเหลือกอแดงแกงหวาน บ่ได้มาเบิ่งเพิ่น ดุนเนาะตะก้องเนาะ
แม่นครับผม
ยังเหลืออีกจ้ะ เด้ ก็แต่สิ บ่ได้จับแล้วจ้ะห่มนี่ได้จับแล้ว อ้าวยังหลายดอกอยู่ตัวละตะก้องเก็บมานี่
ไปหาหกดอกแล้วครับพี่น้อง
หาหกดอกเนาะ
ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้เวลาพาพี่น้องกลับบ้านแล้วครับผม หลังจากที่เขามาเฮ็ดแต่เช้าครับพี่น้อง เฮ็ดมื้อนี้เก็บก็ถือว่าหมานอยู่ครับผม ไปครับพี่น้อง ไปเบิ่งผลงานมื้อนี้เฮาครับผม ผลงานมื้อนี้ครับผม
หมานสุดยอดเนาะตะกล่องเนาะ
แม่นครับผม
ส่วนมากเขามาเพาะเป็นเห็ดนาแหล่เนาะเขามาเพาะเห็ดนาแหล่ทางสีกลับบ้านจ้ะพี่น้องมาฝึกเพาะหมู่หนึ่งจ้ะพี่น้อง
เห็ดกอก็
เห็ดก่อกะเล่มๆน้ำ
แม่นครับผม
หลังเพิ่นเนาะ ก็เหลือเพิ่นจ้ะพี่น้องนี่ก็ได้แน่อยู่จ้ะเห็ดกอแดง
ทางลงก็จะเป็นเห็ดเผิ่งแล้วพี่น้อง
เห็ดเผิงมื้อนี้เขาก็มีเห็ดเผิงดำเห็ดเผิงขาลายแล้วก็
แม่นครับผม
แล้วก็เห็ดเผิงไข่เนาะเห็ดเผิงไข่กระดองหนึ่งเลยจ้ะพี่น้อง นี่ ช่วงนี้ก็สิเป็นเห็ดขาวเห็ดแดงเนาะตะกองเนาะเห็ดทั่วๆไปจ้ะพี่น้อง ก็ออก ห่างจ้ะบางหม่องบางไม้เคยเก็บหลายๆก็บ่มีจ้ะแวะเบิ่งก็บ่เห็น บางหม่องก็ มีขึ้นมาแน่หม่องละสองสามดอกจ้ะส่วนมากก็เก็บแต่หม่องเคยเก็บหม่องเก่าไม้เก่าเนาะตะกองเนาะเฮาเลาะเบิ่งก็พอได้เก็บจ้ะพี่น้องนี่
แม่นครับผม
ถ้าลุ้นนำกันจ้ะว่ามื้อหน้านี่มิวน้อยสิ พา เข้าป่าได้สิพา มานเฮ็ดหยังแหน่จ้ะพี่น้องสิได้เฮ็ดหยังแหน่เนาะในช่วงนี้ก็เป็นเห็ดรวมๆเด้อจ้ะพี่น้องเต็มกระตาจ้ะปะกลับบ้านกันจ้า
ครับผม
มิวน้อยพาเข้าป่าเฮ็ดกะถือว่าหมาเนาะตะกองเนาะ
แม่นครับผม
ป่าป่าน้องจองจากตำบลนะคะอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีจ้ะพี่น้อง เฮ็ดก็ออกห่างๆเนาะตะกองเนาะเฮ็ดขาวเฮ็ดแดงก็ยังห่างจ้ะพี่น้องหาสิเก็บก็ยากจ้ะ
แม่นครับผม
ก็ไข่แน่แต่มีเป็นกอแดงกอแดงเพิ่นก็ออกเป็นเป็นโฮมเนาะ
แม่นครับผม
เป็นบางโฮมจ้ะ ผู้ใดหูหมองหูไม้ก็จังสิได้จ้ะพี่น้องถ้าผู้ใดบ่หูก็ บ่ได้เลยล่ะจ้ะย่างมากับเมื่อยซื่อๆจ้ะพี่น้องก็สิได้นี่ก็ กว่ามิวน้อยสิได้เต็มตานี่ก็รอจนว่าเลาะตั้งแต่มาแต่ทางน้องแปกก็ โค้งขึ้นมาทางป่าน้องจองเนาะตะกองเนาะกับมาทางโนนทองอีกจ้ะพี่น้อง
แม่นครับผม
ก็จัง ได้ออกเมื่อจ้ะก็ใครอยู่มื้อนี้ก็ได้มานเต็มตาอยู่จ้ะพี่น้อง ถ้าชื่นชอบคลิปนี้จังไดก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้มิวน้อยนำแน่เด้อจ้ะก่อนสิกลับบ้านมิวน้อยก็ขอขอบคุณจ้ะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เข้ามาให้มาให้กำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกๆการติดตามจ้ะ เอาไว้พ้อกันมื้อหน้าคลิปหน้าจ้ะสำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม